สวัสดีค่ะ มิกิคนไทยในอเมริกาค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ที่ Seattle นะคะ ที่เรามาเที่ยวที่ Seattle กันนะคะ คลิปวิดีโอแรก EP แรกเราก็พาไปเที่ยวที่ต่างๆ แล้วก็วันนี้นะคะเป็นวันที่ 2 นะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็ตื่นเช้านะคะ เตรียมตัวแต่งตัวที่จะไปเที่ยวนะคะ วันนี้เราจะเอารถนะคะขึ้นเฟอร์รี่นะคะ เพื่อที่จะข้ามไปที่bainbridgeisland นะคะ
แบกเด็กมาเลยนะ อุ้มเด็กมาที่อาเลย ใครขึ้นเวรที่เนี่ยขึ้นเวรหรือเปล่าจ้ะมาละอุ้มเด็กคลอดก็ส่งมาวอร์ดก็ส่งมา หนูชอบเจาะไงชอบเจาะเด็ก ชอบแบบ ชอบแทงชอบทำหัตถการเป็นคนชอบทำหัตถการแต่ไม่ชอบเป็น in charge ทีละแถวทีละสองแถว
อันนี้ เรากำลังรอขึ้นเฟอร์รี่กัน นี่เขากำลังขยับขึ้นไปแล้ว นึกถึงขึ้นเรือไปเกาะเต่าเลยลูก เขาก็มีที่แบบให้รถ
เหมือนตอนข้ามไปเกาะพะงันอะ
แต่เราไม่ได้เอา
เกาะพะงันก็จะมีรถขึ้นได้ด้วย
เกาะพะงันเกาะสมุยเนาะ
It's so narrow.
เราเป็นจินนี่นะ
อ๋อ
เราต้องตื่นเต้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง
วีเวียตรงไป เวียตรงไปเวีย go straight เฮ้ยหล่อ
อุ้ย
อือฮึ
มีคนซ้อหรือ ยัง
Oh, right by the passenger seat.
Yeah, we can go <laughs> right. Where?
ฮะ
นี่ไงทางขึ้นมานั่งข้างบนอยู่ตรงนี้พอดีเลย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อเราเฮ้ย เราจอดแล้วเหรอ
ใช่แล้วเราก็ขึ้นไปข้างบน
อ้าว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือแล้วนะคะ หลังจากที่เราเอารถนะคะ เข้ามาจอดบนเฟอร์รี่นะคะ ที่เรารู้กันอยู่ว่า Seattle เนี่ยติดกับแคนาดาเลยนะคะ เราสามารถที่จะนั่งเฟอร์รี่ข้ามไปที่วิกตอเรียแคนาดาได้นะคะ ส่วนใหญ่คนก็ชอบไปเที่ยวกันที่นั่น แต่ว่าเราอะเวลาไม่พอนะคะ แล้วก็เราไม่ได้มี plan ไว้ก่อนนะคะ มันต้องจองด้วยนะคะ ส่วนเฟอร์รี่อันนี้ที่ข้ามไป Bainbridge เนี่ย มันไม่ต้องจองนะคะ สามารถขับรถเข้ามาแล้วก็มาซื้อ ticket ได้เลยนะคะ ที่ตรง terminal ที่เขาเอาเฟอร์รี่ข้ามมานะคะ แล้วก็เราสามารถขับข้ามไปแวนคูเวอร์ได้นะคะ แคนาดาเนาะ แค่ใช้เวลาขับรถเนี่ย 2 นาทีกว่าๆนะคะสำหรับคนที่เป็น citizen ก็สามารถที่จะยื่นพาสปอร์ตได้เลยนะคะ พาสปอร์ต US พาสปอร์ตนะคะ หรือว่าจะมี card ที่เขาทำเฉพาะไว้สำหรับเราเดินทางข้าม border ได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ แต่ว่าคือทริปนี้เรามาเราไม่ได้มีแผนที่จะข้ามไปที่แวนคูเวอร์หรือวิกตอเรียนะคะ แวนคูเวอร์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่ามันก็เหมือน Seattle นะคะ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายอะนะคะ
ก็หลุย
เราข้ามมาที่ Bainbridge Island นะคะ ก็อยู่ใน Seattle เนี่ยนะคะ คือพอข้ามมาเนี่ยเราก็จะได้เที่ยว beach ต่างๆนะคะ คือมันจะมีหลาย beach มากเลยนะคะ ที่เราสามารถไปเที่ยวแล้วก็ไปดูได้ แล้วมิกกี้จะบอกว่ามันสวยมากๆเลยทุกคนบ้านที่อยู่ ริมทะเลนะคะ คือแม่มิกกี้เห็นแล้วแบบอยากได้มากๆ อยากอยู่มากๆเลยนะคะ คือบ้านเนี่ยที่แม่มิกกี้ดูเนี่ยบริเวณที่มันติด ชายหาดนะคะ
คือถ้าแดดดีนะ
มีอยู่แถว beach อะไรแบบนี้นะคะ อยู่ฝั่งBainbridge Island นะคะ ราคาก็จะประมาณ ล้านกว่าๆนะคะ ประมาณล้านกว่าๆขึ้นไปจนถึงแบบประมาณ 5 ล้านอะไรอย่างงี้ก็มีเลยนะคะทุกคนแล้วบ้านบริเวณเนี้ย คือสวยมากๆค่ะทุกคนมันเป็นด้วยเพราะ อากาศด้วยเพราะสิ่งแวดล้อมด้วยเพราะวิวอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งมันทำให้สวยมาก แต่แม่มิกิก็มองภาพไม่ออกนะคะ ว่าตอนที่ช่วง winter กับช่วงที่มันมีฝนตก ช่วงที่มันอากาศครึ้มๆเนี่ยตอนที่แม่มิกิไม่ได้มาเนี่ย คือมันจะเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าตอนที่แม่มิกิไปเนี่ยคืออากาศมันดีมาก มันทำให้สวย มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสวยมากๆเลยทุกคนโอ้โหแบบเห็นแล้วแบบอยากอยู่ตรงนี้เลยอะค่ะ
ช่วงสงครามโลกครั้งที่สองไง
โอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไงคุณยายญี่ปุ่นมา
เออ
ที่
เนี่ยข้างหลังเป็นคุณยายญี่ปุ่น
แล้วทำไม
ที่เพราะว่าสงครามโลกครั้งที่สองมันเป็นอเมริกากับญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วมีคนญี่ปุ่นที่ลิฟอยู่ในที่อเมริกาด้วยแต่ว่าคนญี่ปุ่นพวกเนี้ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบ
เออ เออ
เกิดโตที่เนี่ยเขาก็จะไม่ได้มีความแบบ
เออ เป็น
ติดต่อกับญี่ปุ่นแต่เขาก็มีความเป็นญี่ปุ่นแหละเพราะครอบครัวเขาเป็นญี่ปุ่นเนาะ
อืมอืม แต่ว่าคือเขาตัดสินใจ
แต่
เลือกที่จะอยู่ที่
คือที่อยู่ที่นี่แต่ทีเนี้ย
อ๋อ
สงครามUS ใช่ไหม
อืม
คนทหารเออไม่ใช่ฝั่ง US อ่ะเขาก็กลัวว่าคนญี่ปุ่นพวกเนี้ยจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ spy หรอแบบ
อืม
กลัวว่าจะแบบ
จะลุกฮือขึ้นมาต่อสู้
ลุกฮือขึ้นมาต่อสู้เขาก็เลยต้องย้ายมาที่แคมป์ที่เขาจัดไว้ให้ซึ่งแคมป์อ่ะ คือเหมือนคุกเลยอ่ะเขาจะไม่ให้คนญี่ปุ่นออกไปไหนเลยเขาจะอยู่อย่างนั้นอ่ะเป็นแคมป์อ่ะอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งที่เขาย้ายมาซึ่งเขาย้ายข้ามสะพานมา
อ๋อ อ๋อ นี่ก็คือแคมป์ใช่ไหมอาปาเลสโก
อันนี้ไม่ใช่แคมป์แต่เป็นสะพานข้ามมา
เป็นสะพานปะ เทียบกับลูก
ซึ่งข้ามไป
ตรงบริเวณนี้นะคะที่เราเข้ามาดูนะคะ มันไม่ใช่เป็นแคมป์นะคะทุกคนมันเป็นคล้ายๆเป็นสถานที่ให้เราได้ระลึกถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสมัยสงครามนะคะ กลุ่มคนญี่ปุ่นเขาก็จัดทำขึ้นมานะคะ เพื่อให้คนญี่ปุ่นหรือใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูได้ระลึกถึงช่วงสงครามที่มันแย่ๆนะคะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นพวกนี้นะคะเขาไม่ได้กลับประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางรัฐบาลของอเมริกาเนี่ยก็พาพวกเขาเนี่ยเข้าไปอยู่ในสถานที่ที่มันคล้ายๆเหมือนแบบมันจะเรียกว่ากักกันมันก็ไม่ใช่นะคะทุกคนแต่เหมือนกับเขาถูกจำกัดพื้นที่ไว้เพราะว่าเขาก็กลัวว่าทุกคนเนี่ย จะสร้างปัญหาให้กับอเมริกานะคะซึ่งมันเป็นเรื่องที่เศร้านะคะทุกคนมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดีเลยนะคะสงครามเนาะแล้วก็ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จัดทำขึ้นมาเพื่อมันเป็นการระลึกแล้วก็เขียนข้อความไม่ว่าคือไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ขับรถมาอีกที่หนึ่งนะคะอย่างที่มิกิบอกว่า Bainbridge Island เนี่ยมันมี beach ที่เยอะมากๆนะคะเราสามารถขับรถเข้าไปเที่ยวได้เข้าไปดูได้นะคะแล้วก็แวะไปหลายที่เลยนะคะ หลังจากที่เราเที่ยวกันเรียบร้อยดู แต่ละหาดแต่ละ beach กันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ กลับเอารถขึ้น ferry แล้วก็ข้ามกลับมาที่ Seattle นะคะ ซึ่งตอนช่วงขากลับเนี่ยเราจะไม่เสียเงิน ขากลับนะคะเราจะเสียแค่ค่ารถอย่างเดียวนะคะที่เราจ่ายมาตอนขากลับนี่ก็คือ17 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็ส่วนเด็กอายุต่ำกว่า18เนี่ยไม่เสียเงินนะคะทุกคน
ทำไมเจ๊เก่งวะ
เวลานึกอะไรไม่ออกเวลาทำกับข้าวไปกินกับพี่เขาก็ลาบ
เอ้า มันบอกว่าลาบ เขมรลาบเนี่ยมันใส่ชาติละชาติเขมรน่ะอะไรวะ
อ๋อไม่ใช่ไทยลาบ
ลาวฟู้ด ลาวลาวลาว
ลาวอ๋อ
เห็นวิว
สวยดี
ซื้อมาไงที่ใส่
สวย ไปไหนคะไป hiking เหรอคะ
กินค่ะ
<laughs> กินอะไรคะ
Japanese food ค่ะ tonight
Japanese food
Oh my God.
Jasmine beautiful
A lot of flower. Look at that. All the way.
เช้าวันนี้นะคะเราพามาเที่ยวดู cherry blossom ที่ U วอชิงตันนะคะ คือมหาลัยวอชิงตัน มหาลัยที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนสวยจริงๆ แล้วก็ทุกคนจะต้องมานะคะ ช่วง กลางถึงปลายมีนานะคะ มาดู cherry blossom ที่ U วอชิงตันนะคะ ทุกคนใครก็จะต้องมาที่นี่นะคะ เป็นจุดไฮไลท์เลยนะคะ สวยจริงๆค่ะทุกคน ไม่กี่ใช้คำว่าสวยเปลืองภาพมันสวยจริงๆ
เออเอา GoPro มาถ่ายดิ หยิบมา โอ้โห ถ้ามีแดดนี่ <laughs> ชุดน่ารัก
มีหมวกไหม
วันนี้ทุกคนดูอากาศนะคะ คืออากาศครึ้มมากไม่มีแดดเลยนะคะ
อ้าวแล้วนาจีไปไหนอ่ะ
ถ้ามีแดดจะสวยมาก ที่แม่ไม่กี่บอกว่าปกติแล้วเนี่ย Seattle คือจะครึ้มตลอดเลยนะคะ แม่ไม่กี่มา2วันแรกเนี่ยคือแดดดีมาก วันนี้วันที่3ไม่มีแดดเลยนะคะ ทุกคนครึ้มมากเลยค่ะ
เฮ้ยวิดีโอทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะวิดีโอก่อนนะ
หลังจากที่เราไปดู Cherry Blossom ที่ U วอชิงตันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากันที่ Microsoft Company นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่า Seattle เนี่ยเป็นแหล่งรวมของ Company ใหญ่ๆ อยู่ที่ Seattle นะคะ ก็จะมี Amazon นะคะ มีMicrosoft แล้วก็มีอะไรอีกอย่างหนึ่งคะทุกคน ไม่กี่ลืม <laughs> ไม่กี่ลืม มีอะไรอย่างหนึ่งอะที่มันใหญ่ๆมากเลยอะค่ะทุกคน ใครรู้ช่วยบอกด้วย <laughs> ไม่กี่ลืมจริงๆ
จะให้ดูว่าบิลเกต
นะคะเราก็
นี่นะเขาจะมีรูปนี่นะ อดีตแล้วก็
number 8ปัจจุบัน
ปัจจุบันนะ แล้วก็บิลเกตคือคนที่
8
บิลเกตคือคนนี้นะ นี่นะคนที่ 8ก็คือคนนี้
วันที่ 8
คือคนนี้นะคะ แล้วดูนะ ปัจจุบันนะ บิลเกตคือคนนี้ นี่ โอ้ อันนี้คือ พนักงาน Microsoft รุ่นแรกเลย
แล้วก็รุ่นแรกเอาไปแล้ว
รุ่นแรกก็
ออฟฟิศที่แรกอยู่ที่อัลบูเคอร์กีด้วย
ออฟฟิศ ของรุ่นแรกที่อัลบูเคอร์กีโน่น
เอาที่อัลบูเคอร์กี
โน่น
แล้วเราก็มาต่อด้วยการมานั่งที่ Starbucks ที่ใหญ่นะคะ อีกที่หนึ่งใน Seattle นะคะ คือนักท่องเที่ยวก็จะต้องมาที่นี่นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะที่ต้องแวะมานะคะ ใหญ่มากๆ เขาก็จะมี ให้ดูนะคะ การเผา การอบ เมล็ดกาแฟให้ดูแบบสดๆตรงนั้นเลยนะคะ มีเครื่องมือเครื่องจักรเหมือนเป็นแบบ Factory นะคะ เล็กๆย่อมๆนะคะ โรสให้เราดูกันเลยนะคะ
โอ้โห
คือมันต้องดังใช่ไหมคะ
ฮะ
หรือมันต้องดังหรือเขาเรียก
ใช่จ้ะแสดงว่าไม่ได้ยินเสียง
มันไม่ได้ดัง มันไม่
ไม่อาจจะไม่ได้ยินเสียง
โอ้ยเนาะ เนี่ยดูดิไอ Oh, you're back.
ช่วงเย็นวันนี้นะคะเราก็จะไปทานอาหารไทยกันนะคะที่ร้าน น้อยไทยนะคะซึ่งเป็นร้านอาหารไทยนะคะแล้วก็เราก็ไปชมวิวกันแถวบริเวณนี้ด้วยนะคะก็คือสวยมากเลยค่ะมีสวนสาธารณะให้เราเดินเล่นนะคะ
สวยเนาะ
เราก็เลยมาดินเนอร์กันที่นี่นะคะ
แม่กระลอก
ไปละ
จัสมินกับคุณจีนะคะเขาชอบแวะดู ป้ายโฆษณาขายบ้านนะคะที่นี่นะคะเพราะว่าบ้านที่นี่สวยจริงๆนะคะทุกคนบ้านน่ารักมากแต่ก็นั่นแหละค่ะราคาก็ตามสิ่งแวดล้อมตามสภาพอะนะคะก็มีแบบคือล้านอัปขึ้นไป2ล้าน3ล้านอะนะคะ
เลงกันใหญ่เลยค่ะ ไทยน้อย
Somebody go inside your room. แอบไปฉี่หรือเปล่า
Oh, CP.
เขาบอก 18 and under right ฟรีเพราะฉะนั้นหนูก็
Available on station signs during installation and testing.
ยังฟรีสิ
บ้านหนูก็ฟรีดิ ใช่ไหม
อือฮึ
อ่ะหนูก็ไม่ต้องซื้องั้นอ่ะ
Adult แค่ one
เออ18 and under หนูยัง18อยู่หนูก็ไม่ต้องซื้อลูก
เนี่ย
New messaging signs will be installed at Westlake Station from March 18th to May 10th. Work will take place from 8 a.m. to 4 p.m., Monday to Friday, and will have minimal impact to the station platform.
Would you like a receipt?
Information may not be available on station signs during installation and testing.
เอา receipt ด้วยลูก
อ่ะ อ๋อ
วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่เราจะอยู่ที่ Seattle เรากำลังจะเดินทางกลับซานตาเฟ่นิวเม็กซิโกกันนะคะ เราก็ใช้บริการรถไฟนะคะจาก Seattle ไปที่ Airport นะคะ เพราะว่าวันนี้คุณจีกับน้องนิชาเขาทำงานนะคะ เราก็บอกว่าไม่ต้องขับรถไปส่งเรานะคะ ให้มาส่งเราที่สถานีรถไฟ เดี๋ยวเรานั่งไปเองนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาซื้อตั๋วกันนะคะ น้องจัสตินอายุต่ำกว่า 18 เนี่ยไม่ต้องซื้อตั๋วนะคะ แม่มิกิก็ซื้อตั๋วในราคา 3 ดอลนะคะ ซึ่งมันสะดวกมากๆเลยนะคะทุกคน ถ้าเรานั่งรถเนี่ยมันก็ใช้เวลาขับรถไปเองอะเนาะ
ไม่ได้ออกอยู่ใต้ แต่มันเป็นแสง
Next stop, Stadium.
แล้วเราก็มาถึงซานตาเฟ่นิวเม็กซิโกอย่างปลอดภัยนะคะทุกคนสรุปว่าเราไปเที่ยว Seattle มาเนี่ย เปรียบเทียบกับที่เราไปซานฟรานซิสโกมานะคะ เรามีความรู้สึกว่า Seattle น่าอยู่กว่า เรามีความรู้สึกว่ามัน safe ปลอดภัยกว่า แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ไปแหล่งตรงที่ homeless นะคะ แต่ว่าจากที่เราเห็นเนี่ย homeless ก็ไม่ได้เยอะมากมายขนาดนั้น แล้วก็เมืองดูสะอาดนะคะ แล้วก็ขนส่งสาธารณะเนี่ยเวลาที่เราขึ้นใช้บริการ เรายังมีความรู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่ามากกว่าที่ซานฟรานซิสโกนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ Seattle นะคะเผื่อใครกำลังมองหาว่าเราจะไปอยู่เมืองไหนรัฐไหนนะคะ ก็ Seattle ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ